อ้าวสวัสดีจ้ามื้อนี้ยายสีสีผ้า งอกในบักทั่วเด้บัดนี้ ยายสีสีผ้างอกงอก งอกถั่วงอกนี่หยังเพิ่นเขาเอิ้นว่าหยังถั่วงอกยายเสียได้คือหนึ่งขาวจันทร์พานมันพร้อมที่สิออกเลยไหมล่ะ ยายก็เลยสิมาเฮ็ดแต่ว่ากระดาษยายอย่าหัวขวนนะลูกเด้อ ยายไปซื้อมันต่อกันมันตั้งต่อกันสองอันมันก็สูงมานี่ยายว่ามันได้ได้ซุ่มยาวๆบัดเอามาหอดเนี้ยมาไปเปียงเอาแล้วเป็นเทาะจังซี่ บาดนี้เป็นจังซี่ก็สร้างเฮาเฮากับ ฟองหลานดิฟองหลานสบายนำ เอาเฮ็ดโลดเนาะล่ะเนาะ
ออกกินเลย
มันได้คือเก่าล่ะบาดนี้ยายสิมา ยายสิมาเอาถั่วงอกลงดิบาดนี้ล่ะ ถั่วงอกลงวิธีทำถั่วงอก อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง เห็นน้ำบ่พี่น้อง เห็นแตะคนนี่ติ เฮ็ดไว้สี่มื้อยายสิมาเปิดให้เบิ่ง มันยังมันยังบางอยู่ เดี๋ยวยายสิเฮ็ดให้มันทีๆก่อน ตากล้องเอ้ยมาเบิ่งแหน่ มาเบิ่งพี่แหน่ตากล้อง ให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่ มาลูกมา มาบัดนี้มา สั้นที่สองเหรอเด้ พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว สั้นที่สองเหรอเด้บัดนี้ พ่อไปไหน ฮะ พ่อไปไหน เที่ยง พ่อไปไหนมา อย่างที่สองบัดนี้มาออกเป็น จังไดเนาะน่ะหลานเอ้ย มันจะเบิ่ง เพียง สั่นที่สองมันจะได้จักสั่นเนาะมันได้ต้องหาสั่นบ่เนาะ
หนูทำแค่
หืม
เชื่อหนู
บัดยามนั้นยายก็สิยกไป ไว้ หม้องอื่น เวลาหดน้ำมันจังสิบ่เปียกบ่ต้องหาแนวรองดอก เฮ็ดกินอยู่บ้านอยู่เรือนเฮา พอแล้วเนาะ มันหนาเกินมันสิขี้กัน อยากเห็นเด้ สี่มือยังสิมาเปิดเบิ่ง มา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 ให้ยายมา มามาเออโอ้ยกินไปจังสีพอ โอ้ย ชีวิตยายก็อยู่กับหลานนี่ล่ะ ชีวิตยายก็เลยก็อยู่กับหลาน มีความสุขอยู่กับหลาน อันกระดาษทิชชู่น้อยๆนึกว่ามันจะได้แผ่นใหญ่มากไปซื้อเลย <laughs> ที่มันคักเนาะหลานยายสีนี่ได้จักสั้นแหละว่า ได้หนึ่งสั้นละบ่มันสองสั้นเหรอฮะ
อันนี้เส้นที่สาม
บ่เอาเอาเอา เอาสั้นที่สาม เอามาอีกลูก มาอีกสั้นนะ มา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 
หลายโพดบ่แม่น
หลาน เดี๋ยวลูกแทกกัน เอากีกนี้ ดึงไป เออ มาอีก ให้น้องเฮ็ดได้อย่างได้อย่าง เอากีกนี้ลูก เอาดึงไป เออ โอ้ เก่งเก่งเก่งหลานก็เลย มาอีก มาอีก ติดอีก เอากีกนี้ เออ เก่งเก่ง
ขอเช็ดหน่อยนะ
เอาบัดนี้ หลังจากหาหาใส่แล้วบัดสิซ้ำเฮาก็ปก ปกผ้ามันอีก ปกผ้าทับทั้งเครื่องเพื่อสิมันซับน้ำเวลาเฮาหดมัน บัดนี้ก็ทงดำมาใส่ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วตัวบัด ใส่ถุงดำ ไปถาดหนึ่งพอดีกินในครัวเฮียนเฮา หลาน อันนี้มันแม่นหยังนี่ล่ะ พอดีกินในครัวเฮียนเฮาครัวหน่อยๆแต่นี่มันก็บ่น้อยเด้นี่ หลายอยู่ บัดนี้สี่มื้อยายสิพามาเบิ่ง สี่มื้อยายสิพามาเบิ่งโอ้เขาว่าอย่างนี้ อากาศปวดจังเลย บัดนี้ยายสิเอาไปเก็บเมียนกันเด้อบัดนี้เด้อ สี่มื้อยายสิพามาเบิ่งบัดนี้จังตะเบิ่ง <laughs> หลานก็ หลานยายก็เลยเอ้า